เอาละครับ สวัสดีครับผมยินดีทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง vampireblood นะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวอัปเดตกับ Battlefield 2042 ประจำเดือนเมษายนนี้มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ โดยใน patch ล่าสุดที่กำลังจะมาถึงภายในเดือนนี้ครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของแผนที่ต่างๆ โดยที่จะมีเปลี่ยนก็คือ2 map ด้วยกันคือ map Kaleidoscope แล้วก็ map Renew นะครับ ซึ่งใน map นี้จะมีการเพิ่มที่กำบังแล้วก็ที่เติมกระสุนใหม่นะครับ อีกทั้งผู้สร้างเกม Battlefield 2042 ครับเขายังได้ปล่อยภาพที่เหมือนจะเป็นการ redesign map ใหม่สำหรับ map Kaleidoscope ด้วยนะครับ ก็คือ เขาดูเหมือนว่าจะเป็นบริเวณนี้จะเป็นพวกตู้คอนเทนเนอร์พวกเครื่องยนต์กลไกต่างๆนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าพื้นที่แถวนี้ก็เคยมีทหารเข้ามาใช้งานมาก่อนเพื่อให้เหมาะกับเนื้อเรื่องของตัว Battlefield 2042 นะครับ อีกทั้ง DICE ยังได้ทำการแก้การเกิดของพวกยานพาหนะต่างๆ โดยพวกเขาได้ย้ายรถโบนะครับ แล้วก็ฮอไนเบิร์ดนะครับไปในหมวดหมู่พวก Attack นะครับ เพื่อที่จะทำให้จำนวนที่มันจะเกิดมีน้อยกว่าเดิมนะครับ อีกทั้งพาหนะบนดินเนี่ยยังได้ถูกลดจำนวนการเกิดจาก 3 หรือ 2 ด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ลดจำนวนยานพาหนะที่มีอยู่เต็ม map ครับที่มีคนบ่นกันเข้ามาหลายคนเลยว่ามันมีเยอะจนเกินไปนะครับ patch ตัว balance ยานพาหนะครับจะเข้ามาก่อนใครเพื่อนเลยครับในปลายเดือนเมษายนนี้ครับแต่ว่า patch ที่จะแก้ไข map นั้นนะอาจจะเข้าไวสุดคือหลังจากที่แก้ยานพาหนะเข้ามาเสร็จนะครับแต่ช้าสุดก็คือภายในซีซั่น1ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับเอาละครับก็ขอบคุณทุกคนที่ยังดูอยู่นะครับถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้ต่อไปในอนาคตด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ